ซื้อมาสองร้อยครับ เจ็ดวันแล้ว ยังไม่เหี่ยว ยังไม่มีราก เราจะทำยังไงดี ตอนซื้อมาเขาบอกมีรากมาแล้วนะครับ สองร้อยบาท แต่ตอนนี้ยังไม่มีราก สองร้อยนะครับ เปิดดูได้ไหม เปิดกระท่อมจะเจอนางรจนาหรือไม่นะครับ แต่ถ้าเปิดแล้วไม่มีราก ขอแนะนำให้มาซื้อที่ลุงเพลินนะครับ ลุงเพลินไร่แดงสะอาดนะครับ ลุงเพลินกำลังทำแบบนี้แหละ แต่ลุงเพลินไม่ขายหรอกสองร้อย ลุงเพลินขายให้มีรากเห็นๆเลยนะครับ สองร้อยนี่ยังไม่มีรากเลย สองร้อย แค่ยอดเสียบดินนะครับ ไม่มีคนถือกล้อง เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยดูแล้วกันนะมั้ง เพราะว่าถ้าเปิด มันก็ไม่มีมือถือกล้องนะครับ เนี่ยเจ็ดวันแล้ว สองร้อย หนึ่งข้อนะครับ แต่เดี๋ยวลุงเพลินชำตอนปักอะไรก็ช่าง ให้เห็นรากก่อน ลุงเพลินจะขายสองร้อยนะครับ ติดตามที่ลุงเพลินไร่แดงสะอาดนะครับ โทรมาได้ครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง นะครับ แต่ว่าข้อแม้ค่าจัดส่งนะครับสำคัญ อันนี้ไม่ใช่ราก <laughs> เป็นอะไรนะ คุยมะพร้าวครับ มันเป็นคุยมะพร้าวนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ใบกระท่อมสองร้อยนะครับ กิ่งปักควบกล้ำเป็นตายเดี๋ยวค่อยรู้กันซื้อมาทั้งหมด สี่กิ่งตายไปแล้วสามครับ เหลือกิ่งเดียว เจ้าของก็ไม่รับผิดชอบ ชอกช้ำ ชอกช้ำนะครับ เพื่อนกันบ้านใกล้เรือนเคียงกันด้วยซ้ำไป ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ